พี่เชฟมาแล้วค่ะ ทุกทุกคนรอพี่
เป็นตัวเองเอง
ค่ะสาธุพี่ สวัสดีค่ะพี่มุนาสวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะทุกท่านค่ะวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
kingcrab Bangkok สยามเฮลตี้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ร้านขายขนมนะเจ้า
อันนี้
อันนี้เจ้าแม่แห่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่าเด้งแล้วก็ โอ้ทีมนางฟ้าค่ะทุกท่านค่ะสวยเลิศนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ kingcrab กับสยามเฮลตี้ ร้านเปิดเป็นบริการที่กรุงเทพแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ไปเชียงดาวได้ มา ที่กรุงเทพอยู่ที่ไหนคะลาดพร้าวห้าสิบเอ็ดได้เลิกได้ยาม ทำข้อแล้วนะ
ค่ะ
บริการทั่วราชอาณาจักร
ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะมอบกรรไกรให้กับ
คนดูถึงร้อยหรือยัง
เจ้าแม่ของเรานะคะเขาดูถึงร้อยยังคะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว วันนี้เรา เราสองคนนะอ้าวกินข้าวกันสยามเฮลตี้จากเบอร์เย้ บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยบริษัทโรงงานเจ้าของโรงงานซัพพลายเออร์มากมายเหลือเกินค่ะท่านคะอันนี้พอดีที่อยู่มีแค่นี้อยู่ข้างนอกเยอะ เราจะจัดเต็มสำหรับผู้ที่ซื้อ kingcrab เฮลตี้สยามเฮลตี้ในวันนี้ในราคาทุกท่านไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ
โปรให้สุดๆเลย
โปรแซ่บผู้โดยสารผมใจค่ะถึงเวลาแล้วนะคะเพื่อนค่ะ ขอเปิด kingcrab Bangkok and สยามเฮลตี้ ณณบัดนี้ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ของเราได้แล้วค่ะเชิญเลยค่ะไปงานค่ะ เชิญค่ะ รวยๆเฮงๆเนาะในงานนี้นะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อยากจะมาเยี่ยมชมสยามเฮลตี้มีอัญมณีมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
อ่านะในการที่ว่าไม่ได้ไปเชียงดาวกับแม่เจียไอ้ในกรุงเทพนะลูกนะอยู่ตรงไหนบอกเขาสิ
ลาดพร้าวห้าสิบแปดทับหนึ่งค่ะ
อ่าเรียนเชิญเลยนะคะ
โอ้ยชอบดอกกุหลาบมันหอมมากอ่ะสวยเหมือนไม่เชฟเลยอ่ะนะทุกท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่มา มาในงานวันให้กำลังใจคุณ
ให้กำลังใจ ค่ะ
หลีก็ไม่เชฟได้ดีเสมอมานะคะ
ค่ะนะคะ ค่ะ
ทางบริษัทซัพพลายเออร์ต่างๆมากันพร้อมหน้าในห้างเล็กในห้างใหญ่ในห้างจิ๋ว
ค่ะมากันพร้อมหน้ากันเลยนะคะ ค่ะดอกไม้โอ้สวยงามมากต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
มาหมด แม่เชฟก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากจะหาของสวยๆงามๆ
นะคะในการโปร
ของอร่อยนะลูกนะของน่ารักนะเดี๋ยวจะส่งลูกแล้วเราไปหาทั่วต่างประเทศเลยมันอยู่ตรงไหนของมุมนั้นลูกไปเอามาให้หมดนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จิงโจ้งจิงโจ้มาให้หมดนะเวลาไป
เดี๋ยวไปออสเตรเลียให้ไปดูมุกเนาะมุกส่วย
ใช นะ ถ้าเราจะ ไม่ธรรมดา ธรรมดาโลก
ๆไม่จำ
เย้
เฮ้
อ่ะคุณหลีมาเพิ่มกันมาเอาคุณหลีต่อ
มอบกันไป
Congratulation พบกับ kingcrab
และ
และสินค้าแบงคอกแอนสยามเฮลตี้ได้ที่ลาดพร้าวเจ้าดูไลฟ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่
ตีสี่
ตีสี่
ตี สี่
จนถึงแปดโมงเช้าพบกับหลีได้เลยค่ะ
เอาไม่เพราะว่าของเราเซเว่นอีเลฟเว่นมันน้อยไปของเราเซเว่น twenty-four นะให้มันรู้มั่งเนอะ
เจ้า
ตื่นมาก็ซื้อตื่นมาก็ซื้อนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย F อย่างเดียวเป็นผู้หญิงผู้ชายอย่าหยุด
เดี๋ยว เอ
F เนอะ
ฟ
ห้ามซีซีนะเจ้า
ปิด
ซีซีนะบักอย่า
ตื่นมาก็ได้ทองได้ทองจากเฮาเนาะตื่นมาก็ได้เงินก็ได้เงินจากเฮา
เจ้า คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง
คิดแหวนให้ได้แหวนนะเจ้าคิดอย่างก็ได้เดี๋ยวมันต้องคิดถึงมาม่าแต่จะซื้อแหวนก่อนมาม่ามันมีปะโลแหวนมันมารอนะเดี๋ยวไม่ใช่จะโปร
เจ้า
มรกตใครอยากได้วันนี้มาแล้วนะคะอย่าลืมพบกับเรากราบขอบพระคุณทุกท่านทุกท่านนะที่
มาเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะทุกท่านนะคะ
ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ด้านหลัง